ไอ้เนี่ย พี่ดับเครื่องก่อน เดี๋ยวพี่ไม่ต้องกลัว ไม่ เดี๋ยวผมจัดการเอง
ถ้าไม่ชนพวกผมขึ้นมาทำไง
หนูเหยียบเบรกอยู่เนี่ยพี่
เบรกอะไรของมึง มึงดูร้านกูดิ
หนูไม่ได้ว่าอะไรหนูรับผิดชอบอยู่แล้วพี่ก็ใจเย็นๆหน่อยได้ไหมล่ะ
ไอ้เนี่ย พี่ดับเครื่องก่อน เดี๋ยวพี่ไม่ต้องกลัว ไม่ เดี๋ยวผมจัดการเองโอเคดูโอเคมาดิ ดูโอเคดูโอเคดูใจเย็นเดี๋ยวผมจัดการเอง ดูใจเย็น พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่เมาหรือเปล่า ดับเครื่องก่อน พี่ดับเครื่องก่อนดับเครื่องรถก่อน
ดึงแกออกอะ
ไม่มีกุญแจ ลงมา เมาหรือเปล่าเมาไหมเมาไหม ใช่ นี่มึงดูนะสิ มึงเมาเนี่ยโทรหาตำรวจดิ
ผมเมาครับ
แล้วพี่พูดแรงทำไมไม่หรอ
ไม่ได้มีอะไรอ่ะพี่ ผมไม่จอดรถพี่
พี่ผมจะให้พี่ พี่ไม่ยอมจอด
ไม่ใช่คันเร่งหนูมันค้าง
ค้างตรงไหนอ่ะมึงจอดหลังกันยนต์เนี่ย แล้วทีนี้มึง เข้าเกียร์ไปเดินหน้าทำไมกูใช้มึงดับรถแล้วมันชน
แล้วมันชนมันเข้าเกียร์ถอยหรอกถ้ามันชนลูกผมขึ้นมาทำไง
หนูเหยียบเบรกอยู่เนี่ยพี่
เบรกอะไรของมึง มึงดูร้านกูดิ มึงเข้าเกียร์ขับรถเดินหน้าไปทำไมกูใช้มึงดับรถเมื่อกี้
ก็เลยต้องลาก
มึงดูร้านกูดิ มึงรับผิดชอบมา
ว่าอะไรรับผิดชอบอยู่แล้ว
เออก็เดี๋ยวก็คุยกันเดี๋ยวให้ตำรวจมาพี่ฟังก่อน เอาเนี่ยนุ่นคู่กรณีพี่ จะเอาทุบรถพี่อีกผมยังห้ามว่าเดี๋ยวผมคุย
พี่ทุบแรงเกินนะเนี่ย
ทุบอะไรฮะ มึงทุบอะไรของมึง ฮะ นี่ร้านกูฟังเนี่ย อยากไปช่วย เดี๋ยวตำรวจนะ อย่าให้ขึ้นรถ
รถพังขนาดมันจะติดเครื่องได้ไง
ติดเครื่องทำไม
ต้องทีหน้าหันเลย มึงใจเย็นๆมึงใจเย็น
ตำรวจเลยครับ
พูดแรงเกิน
เคลียร์กับตำรวจเลยพี่
พี่อย่าไปสตาร์ทรถที่เขาเห็นกันนะ
ปล่อยเลยพี่คุยกับตำรวจเลยกล้องมันมีทุกตัวเหมือนกันถนนเหมือนที่พูด
มีทุกตัวแต่ว่าคนเรา ก็พูดกันได้ไง
ใช่
แรงเกินไปไหม
ไม่แรง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ